สวัสดีพี่ๆนานาและ FC ทุกท่านครับผมช่างเมืองสยามนะครับ วันนี้ผม จะมาแนะแนวทางครับสอน ตรวจเช็คน้ำอุ่นนะครับ ครับผมอันนี้ผม ได้มานะครับ20 บาทนะครับ ผมซื้อมานะครับจากร้านของเก่านะครับ นี่นะครับ ผมซื้อมาก็ตามสภาพเลยนะครับ นี่ครับ สภาพอันนี้มันจะเป็น 4,400 นะครับ 4,400 วัตต์นะครับ ผมตามสภาพนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผม สอนตรวจเช็คง่ายๆนะครับ บางทีพี่นานะไป ร้านของเก่านะครับเห็นมานะครับจะมาซ่อมมาอะไรนะครับ บางที ทาง คนอื่นนะครับบ้านอื่นนะครับ บางทีมันเสียไม่เยอะนะครับก็เอามาซ่อมใช้ก็ได้นะครับก็ประหยัดเงินไปนะครับ อันนี้รุ่นนี้นะครับJOVENนะครับ ร้อนดีนะครับรุ่นนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้ตัวนี้มันจะเป็นที่ดัน เบรกเกอร์นะครับหายไปแล้วนะครับมีน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เวลานี้ก็ดันขึ้นเลยนะครับ มันจะยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันติดกับ volume นะครับ อันนี้ volume ครับ นี่นะ นี่นะ มันจะออกยากนิดนึงนะครับแต่ก็ออกได้นะครับ ตรงนี้นะครับออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับฝานะครับ ครับผม ถ้าลูกค้าซื้อมานะครับ ขั้นแรก ต้องดูนะครับว่าหม้อต้มมันเสียหรือเปล่านะครับถ้าหม้อต้มเสียนะครับ มันต้องสุ่มมานะครับ นี่ใส่อะไรนี่ครับ อ๋อน่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นสายของสวิตช์นะครับสวิตช์แม่เหล็กครับ ตัวนี้ เดี๋ยวต้องหามาใส่นะครับตัวนี้ครับแต่ว่าเวลา test ก็เอาจ้ำกันไว้แล้วลอง test ดูนะครับได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าได้มาแบบนี้นะครับก่อนอื่นเราต้องมาเช็คดูว่า หม้อต้มเสียหรือเปล่าถ้าหม้อต้มเสียนี้ ต้องหาเครื่องมาแทนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกบอร์ดพวกอะไรนี้เราหาซื้อได้นะครับแต่ตัวนี้ หม้อต้มเสียนะครับ เราเวลาเราหาซื้อมันจะแพงหน่อยนะครับเราต้องไปหาอีกตัวหนึ่ง ที่ ยี่ห้อเดียวกันนะครับ มาใส่นะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้อาการนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่อันนี้ผมจะเช็คหม้อต้มดูก่อนนะครับว่ามัน ขาดหรือว่ามันช็อตลงกาวหรือเปล่านะครับ ดูสภาพนี้บอร์ดอยู่ข้างๆนะครับ ดูที่บอร์ดก็ไม่มีรอยไหม้อะไรนะครับ ครับผม ข้างหัวนี้นะครับ อ๋อรุ่นนี้ไม่มีตัวกดนะครับ บางทีผมไปซื้อนะครับมันจะมีตัวกดตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า thermo นะครับ บางคนเขาไม่รู้เนาะ ตัวเราแค่ thermo มันทิปขึ้นมาครับ ครับผมก่อนอื่นนะครับต้องวัด
มา
หม้อต้มก่อนนะครับว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะครับอันนี้ใช้มิเตอร์เข็มนะครับก็ตั้งไปที่คูณ1นะครับ ไม่ต้อง zero ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ
คิดประมาณเท่าใด
เพราะว่าวัดว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ จิ้มไปหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวก็จิ้มไปอีกขาหนึ่งนะครับ
ไม่เขียนว่าละ
นี่ นะครับ แสดงว่า ฮีเตอร์ไม่ขาดครับ
แต่มันซื้อที่ไหนนะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ก็ ผมใช้หลอดไฟนะครับถ่วงแทนฮีเตอร์ไว้ก่อนนะครับ
กับแผงนั่นก็
ก็คือ มันมี2เส้นเนาะสาย2สายนะครับอันนี้ใส่ขาหนึ่งครับอีกขาแล้วก็พันที่ขาฮีเตอร์
3,000
ตัวที่ไม่ได้ถอดน็อตออกมานะครับ
ระบบ
ครับผม แต่อีกขาที่ถอดน็อตออกมาเราปล่อยไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมพันไว้แล้วครับนี่นะครับ อันนี้เป็นสายของ ขาที่ถอดน็อตออกนะครับเมื่อกี้นะครับที่เราวัดฮีเตอร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเป็นสายของหลอดไฟนะอีกเส้นหนึ่งก็มาใส่พันขาอีกขานึงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวข้างล่างนะครับ แล้วเราก็ใส่สายปลั๊กนะครับ นี่สายขนาดเล็กนะครับใช้ได้นะครับ ครับผมแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ ผมซื้อมานะครับไอ สายสวิตช์แม่เหล็กมันขาดนะครับเขาถอดออกไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องนี้มันเป็นอะไรนะครับ นี่ครับผมก็ พันไว้ก่อนครับพันสองขาสองสายพันไว้นะครับ เรามาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับเสียบปลั๊กนะครับ วัดไฟเข้านะครับ นี่ครับตั้งไปที่250 AC นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ นี่ครับจิ้มไปนะครับมีไฟมานะครับ เราปิดนะครับ ออนเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ไฟติดนะครับ ไฟแดงก็ติดนะครับ หลอดไฟติดนะครับ อาการแบบนี้ เดี๋ยวลอง ถอดตัวนี้ออกนะครับอันนี้เป็นสวิตช์แม่เหล็กนะครับถอดออกนะครับ ก่อนจะจับต้องอะไรต้องเอาเบรกเกอร์ลงทุกครั้งครับไม่งั้นก็เอา ถอดปลั๊กออกครับอันนี้ผมถอดสวิตช์แม่เหล็กออกนะครับ เราลองขึ้นดูครับนี่ครับ แสดงว่าตู้เครื่องนี้นะครับ อาการมันคือ ร้อนตลอดครับ เวลาเอาเบรกเกอร์ขึ้นก็ร้อนนะครับ เราไม่ต้องปรับอุณหภูมิครับมันจะร้อน ครับ เอาง่ายๆก็คือฮีเตอร์ทำงานตลอดนะครับอาการของมันนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะครับ หนึ่งต้องลองเช็คดู ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าไตแอกนะครับ ครับผมอันนี้ สองขานี้ครับน้ำเงินกับน้ำตาลนะครับ อันนี้เป็น เหมือน ขาที่ของมันนะครับ ถ้า ไฟมาที่ขาตรงนี้ครับสองเส้นสีน้ำเงินกับน้ำตาลมันจะแตะกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ง่ายดูให้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมถอดเอาสองขานี้น้ำเงินกับน้ำตาลมาแตะดูกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นะครับตอนนี้ผมมาถอดมาแล้วนะครับ แตะกันไว้นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ขึ้นนะครับปั๊บ เหมือนเดิมนะครับอันนี้ผมถอดออกไตแอกนะครับ ถ้าเราผมเอาตัวนี้ออกจากกันนะครับนี่ครับ มันจะทำงานไหม ปุ๊บ ไม่ทำงานครับ ไฟเขียวขึ้นนะครับแต่ไฟแดงไม่ขึ้นครับ แล้วเราถ้าสมมุติว่าถ้าเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็ถอดสีเหลืองออกนะครับ ถ้าปกติมันจะไม่ติดนะครับ ครับผม เพราะว่าสีเหลืองมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัว control ไตแอกอีกทีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ครับผม ตอนนี้ผมถอดออกแล้วนะครับ ผมเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับปุ๊บนี่นะครับ ทำงานนะครับหลอดไฟทำงานนะครับ ไฟเขียวติดนะครับ ถ้าอาการอย่างนี้นะครับลอยสายเอาสาย control ของไตแอกออกนะครับแล้วทำงานครับ น่าจะไตแอกน่าจะช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับว่ามันไตแอกมันวัดกันยังไงนะครับ ครับผม ถอดตัวนี้ออกนะครับ
แต่มันตกใครอยู่ไหนอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวทำ
ตัวนี้ถอดออกแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับก็ถ้าส่วนมากถ้าให้ชัวร์นะครับใช้มิเตอร์เข็มนะครับ วัดนะครับต้องตั้งไปที่คูณ1นะครับ มันจะไตแอกนะครับการทำงานของมันมันจะขึ้นแค่คู่เดียวนะครับ
ซื้ออย่างเดียวว่า
นี่คู่นี้นะครับ คู่แรกนะครับไม่ขึ้นนะครับ
ไม่นะ
นี่คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองนะครับคู่นี้นะครับ
เออเนี่ย เนี่ยที่หนังอยู่
ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าคู่นี้นะครับ คู่นี้ไม่ขึ้นครับ ขาใหญ่ครับขาใหญ่นี่ขาใหญ่ขาใหญ่นะครับขาเล็กจะเป็นขา control ครับอันนี้ขึ้นครับ หนึ่งคู่นะครับ
หน้าหนาวอยู่แล้วเดี๋ยว
คู่นี้ครับไม่ขึ้นนะครับขาใหญ่กับขาใหญ่นะครับไม่ขึ้นครับ ขาใหญ่กับขาเล็กนะครับไม่ขึ้นครับ แล้วต่อไปเราลองมาทิกดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทิกง่ายๆก็ นี่นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ ที่การทิกก็ ทิกแบบนี้นะครับ จับขาที่ขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดเลย จับขาที่ขึ้นนะครับ จับขาที่ขึ้นนะครับแล้วก็มาแตะอีกขาที่ไม่ขึ้นครับแล้วก็ ยกขาที่ ขาเล็กออกนะครับ แล้วก็มาขาใหญ่มันจะเป็นจับคู่กับขาใหญ่สองขา มันขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ถ้าดูแบบนี้ก็ปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น มิเตอร์เข็มนะครับใช้อีกย่านหนึ่งก็คูณ10นะครับ นี่ครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่อีกขาหนึ่งครับ ก็ขึ้นเหมือนกันครับ
กินน้องกินเนอะไอ้นี่นะ
นี่ครับมันขึ้นนะครับ กลายเป็นขึ้นนะครับ หนึ่งคู่ใหญ่นะครับ คู่ใหญ่ก็ขึ้นนะครับคู่เล็กนะครับก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันนี้ตัวนี้แต่ตัวนี้เสียนะครับ แต่ถ้าคูณ1นะครับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วัดดูนะครับมันเหมือนว่า ไม่เสียนะครับ ขึ้นหนึ่งคู่นะครับ คู่ใหญ่ไม่ขึ้นนะครับคู่เล็กขึ้นนะครับแล้วก็ทิกนะครับ ค้างด้วยนะครับ ถ้าแบบนี้เหมือนว่าปกตินะครับ แต่ ไอ้ตัวนี้มันเขาเรียกว่ามันลิกครับลิกข้างในครับ ตัวเอกตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ ดีวัดให้ดูนะครับ ที่ใช้ได้นะครับวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับ นี่นะครับอันนี้ตัวนี้ใช้ได้นะครับ มาทำเหมือนเดิมนะครับ นี้มันจะมี นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ ขออภัยนะครับไม่มีขากล้องนะครับจับเองถ่ายเองนะครับ อันนี้หนึ่งคู่คู่แรกนะครับตั้งคูณ1นะครับ นะครับ นี่นะครับ คู่ใหญ่กับคู่เล็กไม่ขึ้นนะครับ คู่ใหญ่กับคู่ใหญ่ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกขาฝั่งหนึ่งครับ คู่ใหญ่กับคู่เล็กอีกขาหนึ่งนะครับ ถ้ามันดีนะครับจะขึ้นขาเดียวนะครับ ขึ้นครั้งเดียวนะครับ นะครับ นี่นะครับขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ขึ้นครับ นี่ขาไม่ขึ้นครับ ถ้าทิกนะครับ
ขาวติดเสียต้อง
ก็ผม ดูนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ อันนี้คูณ1นะครับ ทิกนะครับ ปุ๊บค้างนะครับ อันนี้ คูณ1นะครับเดี๋ยวมาลองดูคูณ10นะครับ ถ้าดีนะครับทิกจะไม่ค้างนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นแล้วครับจะไม่ค้างนะครับ นะครับ ไม่ค้างนะครับ ถ้าเวลาทิกเราจะไม่ค้างนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ทิกไม่ค้างนะครับ คูณ10นะครับ ถ้าเวลาวัดนะครับก็ ขานี้จะขึ้นนะครับ ขานี้ไม่ขึ้นนะครับ มันถ้าคูณ10เหมือนกันมันก็จะขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ถือว่าดีครับ การทำงานของมันก็เหมือนประมาณ นี้นะครับ เดี๋ยวผมวาดให้ดูนะครับ ก็ขามันจะประมาณนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็น แบบนี้นะครับ เนาะ นี่ขาใหญ่นะครับ ใหญ่นี้ก็ขาใหญ่นะครับ นี่ขาเล็กนะครับ ครับผม เวลาถ้ามีไฟมาจ่ายแป๊บ ที่ขาเล็กนะครับ ขานี้ครับขาใหญ่สองขานี้จะแตะกันก็คือมาแตะกันนะครับ แต่ถ้า ขาเล็กไม่มีไฟมาครับสองขานี้จะไม่แตะกันนะครับ ผมวาดสัญลักษณ์ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะไม่ถูกนะครับแต่ว่าลักษณะมันก็ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวที่ติดเครื่องมาครับ เวลาถ้าใช้ คูณ1นะครับ มันจะวัดเหมือนใช้งานได้ปกตินะครับแต่ถ้าวัดคูณ10นะครับสองขาใหญ่นี่มันจะแตะกันอยู่นะครับ นี่ขาใหญ่นะครับขาใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นขาเล็กนะครับ สองขาใหญ่มันจะแตะกันอยู่นะครับ อันนี้มีมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับผม นี่ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ ขาเล็กนะครับขาใหญ่ครับขาใหญ่นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก่อนครับอันนี้อีกอาการหนึ่งนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ
อันดู
ขาใหญ่กับขาใหญ่วัดขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะช็อตข้างในนะครับ
โอ้ยเราก็สาวก็
ตัวนี้นะครับน่าจะช็อตข้างในนะครับ มันคล้ายๆเหมือนกับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้นี่ คูณหนึ่งขาใหญ่กับขาใหญ่ไม่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัวที่ดีใส่แทนนะครับแล้วเราลองเทสดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ครับผม ตอนนี้ผมเอา ตัวที่ว่าดีนะครับใส่ไปแล้วนะครับรอยแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับตัวสวิตช์แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้มันโดนตัดออกนะครับ แต่ถ้าไม่โดนตัดออกก็ใช้ แม่เหล็กนะครับมา เอาไว้ใกล้ๆตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์แม่เหล็ก เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นนะครับปึ๊บนะครับ ต่างจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็ หลอดไฟจะติดเลยนะครับ เรามาลองเปิด volume ดูนะครับ นี่นะครับติดแล้วนะครับ ครับไฟแดงติดนะครับ แล้วก็เร่งดูนะครับ ครับจ้าแล้วนะครับเริ่มจ้าแล้วครับ นี่นะครับในสุดแล้วนะครับ แล้วก็โหลดดู
ฟิวโนฟิว
นี่นะครับ นี่นะครับ ครับ นี่แค่นี้ก็ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เหมือนเดิม
ก็คือตัวนี้ เครื่องนี้นะครับน่าจะไอตัวไตเอกเสียนะครับ แต่เจ้าของเขาน่าจะไม่รู้นะครับก็เลยเอาไปขายทิ้งนะครับ แต่น่าจะโดนมือดีตัดออกนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาใส่นะครับตัวละประมาณ200กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปหาตัวนี้มาใส่นะครับ สวิตช์แม่เหล็กก็ประมาณอีก ตัว จะ100กว่าบาทนะครับ ครับผม อันนี้ซื้อมา20บาทนะครับอันนี้ก็ประมาณ200 250นะครับผมไตแอกนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกนะครับตัว100กว่าบาทนะครับ เครื่องนี้ก็ประมาณรวมๆถ้าซ่อมเสร็จก็ประมาณ 300 400ครับ ตัวนี้ครับ เอาไปติดร้อนแน่นอนนะครับ บอร์ดไม่เสียนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาสอน เช็คน้ำอุ่นครับ น้ำอุ่นผมซื้อจากร้านของเก่ามาครับ 20 บาทครับ สรุปไปก็มีไตแอกกับ เซ็นเซอร์ แม่เหล็กนะครับ เสียนะครับ ส่วนอื่นไม่เสียนะครับ ก็ หาซื้อมาใส่ก็ รวมทั้งหมดก็ประมาณ เครื่องนี้ก็ประมาณ 400 นะครับ 400 กว่าบาทนิดๆนะครับ แล้วก็ได้น้ำอุ่นใช้แล้วนะครับ ถ้าไปเทียบกับซื้อตัวใหม่นะครับ ก็ 2-3 พันนะครับ ตัวนี้ครับ น่าจะ 2,000 ขึ้นนะครับ ตัวนี้ อันนี้ในงบประมาณ 400 กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่งั้นก็หาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ มาใส่แทนนะครับ อาจจะเสียเงินอีกประมาณ 20 บาทครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ ก็จะมาลงให้อีกนะครับ ถ้า FC คนไหนอยากรู้เรื่องอันไหนอันใดนะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าไหนนะครับ ก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลงให้นะครับ ครับผม มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ